วันนี้นะคะเราก็จะมาสร้างแผนภูมิกันนะคะ แต่ก่อนที่จะสร้างแผนภูมิได้เราก็ต้องมีข้อมูลที่จะนำไปสร้างแผนภูมิก่อนนะคะ ซึ่งข้อมูลที่จะได้เนี่ยต้องเป็นข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลแล้วก็ได้ข้อสรุปแล้ว แต่ก่อนที่จะถึงขั้นนั้นเราก็ต้องมีข้อมูลดิบๆมาก่อนนะคะ ซึ่งในวันนี้คุณครูจะสมมุตินะคะ ข้อมูลขึ้นมาก็คือข้อมูลสีที่นักเรียนป 5/7 ชอบ ในที่นี้ป 5/7 มีทั้งหมดกี่คนคะ ถ้าดูจากข้อมูลในหน้านี้ นักเรียนป 5/7 มีทั้งหมด 12 คนนะคะ ห้องนี้นักเรียนน้อยมากเลย อ่ะ มาดูกันนะคะ ก็คือเลขที่ 1 ชอบสีแดง เลขที่ 2 ส้ม เลขที่ 3 ชอบสีเขียว เลขที่ 4 ส้ม เลขที่ 5 เขียว เลขที่ 6 ม่วง เลขที่ 7 ชมพู เลขที่ 8 ส้ม เลขที่ 9 ชมพู 10 ม่วง 11 แดง 12 ฟ้า ทีนี้เมื่อเราได้ข้อมูลเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จัดการทำข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบของการสรุปผลนะคะมาดูค่ะ ถามว่านักเรียนห้องนี้มีสีที่ชอบทั้งหมดกี่สี แต่ก่อนที่จะตอบได้นะคะ เราก็มาพิมพ์ลงไปก่อนมาดูแต่ละสีเลยค่ะ เริ่มแต่สีแดงนะคะ สีแดงมีเลขที่เท่าไหร่ชอบบ้าง สีแดงมีเลขที่ 1คุณครูก็เปลี่ยนสีให้เป็นสีแดงแล้วกันสีเลขที่ไหนที่เราใช้แล้วเป็นสีแดงนะคะสีแดง เลขที่ 1 สีแดงชอบต่อไปสีแดงมีเลขที่เท่าไหร่อีก มีเลขที่ 11 นะคะ ก็มาเขียน หมดหรือยังคะหมดแล้ว ต่อไปสีที่ 2 สีที่ 2 สีส้ม สีส้มมีเลขที่เท่าไหร่บ้างคะ สีส้มมีเลขที่ 2คุณครูเปลี่ยนสีก่อน สีส้ม เลขที่ 4ที่ 4 เลขที่ 8ต่อไปค่ะ สีที่ 3 สีเขียว สีเขียวมีเลขที่ 3 เลขที่ 5หมดยังคะหมดแล้ว ต่อไป สีที่ 4 คือสีม่วง สีม่วงมีเลขที่ 6 สี ม่วงมีเลขที่ 10 เห็นไหมนะคะ ต่อไปสีที่ 5 สีชมพู ชมพูมีเลขที่ 7 เลขที่ 9 สุดท้าย สีฟ้า มีเลขที่ 12 ชอบอยู่คนเดียว ทีนี้เมื่อเราได้ข้อมูลแล้วนะคะ มาสรุปกันหน่อยว่าตกลงสีแดงมีหมดกี่คน สีแดง 2 สีส้ม 3 สีเขียว 2 สีม่วง 2 สีชมพู 2 และสีฟ้า 1 จากนั้นเรานำตัวเลขด้านหลังนะคะมาบวกกัน ลองบวกกันดูซิว่าครบทั้ง 12 ไหม 2 บวก 3 ได้ 5 5 บวก 2 ได้ 7 7 บวก 2 ได้ 9 9 บวก 2 ได้ 11 และ 11 บวก 1 ได้ 12 โอเค ข้อมูลครบนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราได้ข้อมูลที่เป็นแบบสรุปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำข้อมูลนี้ค่ะไปสร้างเป็นแผนภูมิกันนะคะ ทีนี้วิธีการสร้างแผนภูมินะคะ เราก็ต้องเข้าไปที่แท็บแทรกนะคะ แท็บแทรกคือ insert นะคะเข้าไปที่แท็บแทรก จากนั้นไปที่เครื่องมือที่ชื่อว่าแผนภูมิค่ะ รูปนี้นะคะ คลิกเลย จากนั้นเราเลือกเป็นแผนภูมิคอลัมน์เลยนะคะ ตัวนี้ตัวแรกเลยนะคะ กดโอเค ตกลง รอสักครู่นะคะ จากนั้นเมื่อกดสร้างแผนภูมิเรียบร้อยนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นโปรแกรมตารางสีเขียวๆตัวนี้นะคะ มันจะคล้ายๆกับโปรแกรม Excel นะคะ ความจริงก็คือโปรแกรม Excel นั่นแหละค่ะ ทีนี้มาดูโปรแกรมนี้กันนะคะ ที่มีลักษณะเป็นตาราง นักเรียนเห็นตัว A ตัวนี้ไหมคะ คุณครูเอาเมาส์วางไว้ที่ตัว A สังเกตไหมว่ามันจะเป็นลูกศรชี้ลงถูกไหมคะ คุณครูคลิกหนึ่งครั้ง ตัว A ตัวนี้นะคะ เรียกว่าคอลัมน์ นะคะ คอลัมน์ หรือเรียกว่าคอลัมน์ A คุณครูเอาเมาส์ไปคลิกที่ตัว B ตัวนี้ เรียกว่าคอลัมน์ B คลิกที่ตัว C คอลัมน์ C คลิกที่ตัว D คอลัมน์ D สังเกตนะคะ คอลัมน์คือแนวตั้งนะคะ แนวตั้ง ต่อไปเมื่อมีแนวตั้งแล้วก็ต้องมีแนวนอน แนวนอนคือเลข 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆนะคะ เอาเมาส์วางที่เลข 1 สังเกตลูกศรชี้ไปทางด้าน ไหนคะ ทางด้านขวามือเอาคลิกลูกศรคลิกที่ตัวเลข 1 แนวนอนตัวนี้เรียกว่า row 1นะคะ เอาเมาส์คลิกที่เลข 2 row 2 row 3 row 4 row 5 ไปเรื่อยๆนะคะ แนวนอนเรียกว่า row ทีนี้สังเกตนะคะ ในโปรแกรมนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นช่องพวกนี้ ช่องพวกนี้นะคะ เรียกว่าเซลล์ เซลล์แต่ละเซลล์มีชื่อเรียกนะคะ ยกตัวอย่าง คุณครูเอาเมาส์คลิกในช่องนี้ ถามว่าช่องนี้อยู่ในคอลัมน์อะไรคะ คอลัมน์ A row ที่เท่าไหร่คะ row ที่ 1 ดังนั้นเซลล์นี้มีชื่อว่า A1 นะคะ A1 นี่คือชื่อเล่นของเขา ชื่อเต็มคือคอลัมน์ A row 1 เรียกสั้นๆว่า A1 ต่อไป ช่องนี้ที่คุณครูกำลังคลิกอยู่ อยู่ในคอลัมน์ A row ที่ 2 เรียกสั้นๆว่า A2 ถูกต้องค่ะ เอาเมาส์คุณครูเอาเมาส์คลิกในช่องนี้ อยู่ในคอลัมน์อะไรคะ คอลัมน์ C row ที่ 4 เรียกสั้นๆว่า C4 ค่ะ เอาเมาส์คลิกในช่องนี้ อยู่ในคอลัมน์ D row ที่ 2 เรียกสั้นๆว่า D2 นะคะทีนี้ค่ะ ลองดูใหม่นะคะ คุณครูถามว่าในช่อง A2 ทุกคนลองดูนะคะ คอลัมน์ A row ที่ 2 มีคำว่าอะไรอยู่คะ ในช่อง A2 เจอยังคะ ช่องนี้ค่ะ category 1 ถูกไหมคะ ต่อไป คุณครูให้ทุกคนหา C4 cat 4 ค่ะ C4 ถามว่า C4 มีเลขอะไรอยู่คะ C4 เจอหรือยังคะ C4 ช่องนี้มีเลข 1.8 มีใครถูกบ้างคะ ต่อไป เลข 5 ค่ะ ทุกคนหาเลข 5 ไหนเลข 5 อยู่ในคอลัมน์อะไรคะ อยู่ในคอลัมน์ D โรที่ เท่าไหร่คะ ตัวที่ 5 เรียกสั้นๆว่า D5 คือช่องนี้ พอจะนึกภาพออกแล้วนะคะทีนี้ต่อไปค่ะ มาเริ่มลงมือสร้างแผนภูมิกันเลยดีกว่า ทีนี้ทุกคนสังเกตนะคะ ในโปรแกรมตารางกับแผนภูมิ ทุกคนเห็นคำว่า category 1 ไหมในตารางตัวนี้กับตัวนี้มันมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่า ลองดูนะคะ ทีนี้ในคอลัมน์ A นะคะ เราจะใส่สีลงไปนะคะ เริ่มจากในช่อง A2 นะคะ เราจะต้องพิมพ์คำว่าแดง พิมพ์เสร็จแล้วอย่าลืมกด Enter ทุกครั้ง สังเกตเมื่อเราพิมพ์คำว่าแดงแล้วกด Enter ตัวนี้ค่ะเห็นไหม มีความสัมพันธ์กันนะคะ นี่นะคะต่อไปในช่อง A3 พิมพ์คำว่าอะไรคะ ส้มถูกต้องค่ะ พิมพ์เสร็จแล้วกด Enter นี่มาแล้ว นี่นะคะมาแล้วนะ ต่อไปในช่อง A4 พิมพ์คำว่าอะไรคะ เขียว พิมพ์เสร็จแล้วต้องกด Enter ต่อไป A5 พิมพ์คำว่า ม่วง พิมพ์เสร็จแล้วกดอะไรคะ Enter ต่อไป A6 พิมพ์คำว่า ชมพู อย่าลืมกด Enter และต่อไปค่ะ สุดท้าย สีสุดท้ายคือสีฟ้าพิมพ์ในช่อง A7 นะคะ พิมพ์เสร็จแล้วอย่าลืมกด Enter ด้วย เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ทำยังไงต่อคะ แล้วเราจะนำตัวเลขสรุปด้านหลังไปใส่ในช่องไหน ในช่องคอลัมน์ B เลยค่ะ นี่คอลัมน์ B สีแดงกี่คนคะ สีแดง 2 ใส่เลข 2 กด Enter สังเกตแท่งสีอะไรมีการเปลี่ยนแปลงคะ มองทันไหมถ้ามองไม่ทัน ลองดูอีกนะคะ สีส้มมี 3 คน ใส่ 3 กด Enter มองทันหรือยังคะ แท่งที่มีการเปลี่ยนแปลงคือแท่งสีฟ้าตรงนี้นะคะ แท่งสีฟ้า ต่อไปสีม่วงขอโทษค่ะ สีเขียวกี่คนคะ สีเขียว 2 คน กด Enter สีม่วง 2 คน สีชมพูก็ 2 และสีฟ้า 1 คน กด Enter เรียบร้อย อ้าว แล้วทีนี้ยังมีแท่งสีส้มกับสีเทาที่ไม่ได้ใช้ ทำยังไงคะ เราจะลบมันก็ได้นะทุกคนลองลบครอบคอลัมน์ C กับคอลัมน์ B แล้วกดลบ อ้าว แท่งหายไปแล้ว แต่ เอ๊ะ ทำไมแท่งสีฟ้ามันถึงเอียงไปทางด้านซ้ายมือ มันไม่อยู่ตรงกลางล่ะคะ ทำยังไงให้แผนภูมิแท่งของเราให้แท่งของเราเนี่ยมันอยู่ตรงกลางทำยังไงเอ่ย ทุกคนสังเกต เห็นกรอบสีฟ้านี่ไหมคะ และสังเกตที่มุมล่างขวานะคะ มันจะมีจุดสี่เหลี่ยมจัตุรัสเข้มๆอยู่เห็นไหมคะ เอาเมาส์ไปวางเอาไว้ ทุกคนสังเกตนะ เอาเมาส์ไปวาง แล้วเมาส์จะเป็นลูกศรทะแยงซ้ายขวา คลิกซ้ายค้าง ดึงมันเข้ามาถึงคอลัมน์ B แล้วก็ปล่อย แบบนี้นะคะ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ เอาใหม่ จุดตรงนี้ จุดหนาๆ เอาเมาส์วาง เป็นลูกศรทะแยง คลิก แล้วดึงเข้ามา แล้วก็ปล่อยเมาส์ออก ถามว่าตอนนี้เราได้แผนภูมิแท่งหรือยังคะ เราได้แผนภูมิแท่งแล้วถูกไหมคะ แต่ถามว่าองค์ประกอบของแผนภูมิของเราครบหรือยังเอ่ย น่าจะยังนะ อ้าวแล้วองค์ประกอบของแผนภูมิน่าจะมีอะไรบ้างคะ อย่างแรกเลยน่าจะมีอะไรเอ่ย ชื่อแผนภูมิใช่ไหมอ้าวทีนี้ชื่อแผนภูมิก็ต้องอยู่ด้านบนตรงนี้ใช่ไหมคะ วิธีการใส่ชื่อแผนภูมิคลิกตรงนี้ อ๋อเดี๋ยวคุณครูจะสอนวิธีการใส่ในกรณีที่เราเผลอลบชื่อแผนภูมิออกไปนะคะทุกคนลองคลิกดูนะคะ ตรงนี้คลิกแล้วกดลบ อ้าวในที่นี้ชื่อแผนภูมิหายแล้ว แล้วเราจะใส่ชื่อแผนภูมิยังไงล่ะ วิธีการนะคะ ที่เครื่องมือข้างบนค่ะ เครื่องมือแผนภูมิ ตัวนี้คุณครูลืมบอกอีกหนึ่งอย่าง เครื่องมือแผนภูมิตัวนี้นะคะ มันจะแสดงขึ้นมาต่อเมื่อเราคลิกแผนภูมิที่เราสร้าง แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอาเมาส์คลิกนอกแผนภูมินะคะ สังเกตคุณครูเอาเมาส์คลิกตรงนี้นะ ปุ๊บ เครื่องมือแผนภูมิจะหายไป ดังนั้นถ้าเราต้องการให้เครื่องมือแผนภูมิโผล่ขึ้นมาหรือให้มันแสดงขึ้นมา นักเรียนก็ต้องคลิกที่แผนภูมิของเราหนึ่งครั้ง มาหรือยังคะ มาแล้วนะ อ้าวทีนี้ค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะใส่ชื่อแผนภูมิ เราก็ต้องมาที่แท็บออกแบบนะคะ เมนูออกแบบ จากนั้นซ้ายมือสุดค่ะตัวนี้รูปนี้ แท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้า 3 แท่งแล้วก็มีเครื่องหมายบวก เพิ่มองค์ประกอบแผนภูมินะคะ ตัวนี้คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นมารูปนี้ค่ะ นักเรียนสังเกตรูปนะ ชื่อแผนภูมิอ๋อขอโทษค่ะนี่ค่ะ ชื่อแผนภูมิรูปนี้ ชื่อแผนภูมิ นี่นะคะ สังเกตนะคะคุณครูต้องการให้ใส่ชื่อแผนภูมิด้านบนแผนภูมิเลยคลิกหนึ่งครั้งปุ๊บโผล่มาแล้วเห็นไหมคะ จากนั้นเราก็พิมพ์เลยค่ะ แผนภูมิ แท่ง แสดงอะไรคะ สี ที่ ใครชอบคะที่นักเรียน ห้องไหนคะ ห้องป 5/7 ชอบ โอเคไหมคะอันนี้คือชื่อแผนภูมินะคะแผนภูมิแท่งแสดงสีที่นักเรียนห้องป 5/7 ชอบ ชื่อแผนภูมิใส่เรียบร้อยแล้วยังขาดอะไรอีกคะ ชื่อแกนถูกไหมคะแกนแนวตั้งและแกนแนวนอนทีนี้ ชื่อแกนใส่ตรงไหนคะ ก็เหมือนเดิมค่ะไปที่เพิ่มองค์ประกอบแผนภูมิ จากนั้นไปที่ชื่อแกนค่ะรูปนี้นะคะ ชื่อแกนก็จะมีชื่อแกนแนว นอนชื่อแกนแนวตั้ง นักเรียนสังเกตจากรูปดูก็ได้นะคะรูปของเครื่องมือค่อนข้างที่จะสื่อให้เราเห็นนะให้เรารู้เลยว่ารูปตัวนี้น่าจะเป็นชื่อแกนแนวไหนนะคะในที่นี้คุณครูใส่ชื่อแกนแนวนอนก่อนคลิกปุ๊บ มาแล้วค่ะชื่อแกนแนวนอนต้องตั้งว่าอะไรคะรูปนี้ สีถูกไหมคะถูกต้องค่ะสี แล้วแกนแนวตั้งล่ะคะไปที่เดิมนะคะเพิ่มองค์ประกอบแผนภูมิ แกนแนวตั้งใส่คำว่าอะไรคะ จำนวนนะคะจำนวน โอเค น่าจะเรียบร้อยหรือยังคะ องค์ประกอบของแผนภูมิ น่าจะแล้วนะทีนี้ คุณครูลืมพูดอีกหนึ่งอย่างแล้วถ้าเกิดในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลในที่นี้สมมุติว่า นักเรียนมี13คน สมมุตินะคะนักเรียนมี13คนแล้วก็ มีเลขที่13เนี่ยชอบสีฟ้าด้วยอีก1คน แต่ในที่นี้เนี่ยเราลงสีฟ้าไป1เราต้องการแก้ไขข้อมูลเราต้องทำยังไงคะ นี่ค่ะไปที่เครื่องมือแผนภูมิแล้วก็ ออกแบบเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ ตัวนี้ที่เป็นตารางและมีรูปดินสอค่ะแก้ไขข้อมูลนะคะ เห็นไหมคะที่คุณครูกำลังวนเมาส์อยู่ตรงนี้ คลิก1ครั้งค่ะ นี่ค่ะตารางก็จะโผล่มาแล้ว จากนั้นเราก็ไปแก้ไขในช่องไหนคะ ถ้าต้องการเปลี่ยนจากสีฟ้า1คนเป็นสีฟ้า2คนต้องใส่ในช่อง อะไรคะ B2 ค่ะถูกต้องนะ B2 2คนพิมพ์เสร็จแล้วต้องกดอะไรเสมอ Enter โอเคไหมคะ อันนี้คือวิธีการแก้ไขข้อมูลนะคะ เรียบร้อยแก้ไขข้อมูลกันได้แล้วใส่ชื่อแผนภูมิชื่อแกนแนวตั้งชื่อแกนแนวนอน ต่อไปค่ะทีนี้คุณครูต้องการให้นักเรียนเปลี่ยนสี นี่นะคะ เปลี่ยนสีตามแท่งเลยวิธีการเปลี่ยนสีเป็นยังไง สังเกตนะคะ ตอนนี้ทุกแท่งเนี่ยมันจะมีวงกลมอยู่ตามมุมแท่งนะคะ ทุกมุมเลย มาลองเปลี่ยนสีกัน เมื่อไหร่ที่มีกลมๆแบบนี้ขึ้นทุกแท่งนะคะ พอเรากดเปลี่ยนสีปุ๊บ ทุกแท่งก็จะเปลี่ยนเป็นสีเดียวกันหมดเลย ดังนั้นถ้าต้องการเปลี่ยนเป็นแท่งละสี เราก็ต้องทำให้กลมๆตรงนี้ ขึ้นเฉพาะแท่งที่เราต้องการจะเปลี่ยน ก็ให้เราคลิกอีกหนึ่งครั้ง สังเกตนะคะ เมื่อกี้จากทุกแท่งมีกลมๆ คุณครูคลิกอีกหนึ่งครั้งที่แท่งไหนก็ได้ แท่งนั้นก็จะมีเฉพาะกลมๆโผล่ขึ้นมานะคะ ก็คือการเลือกแท่งที่เราต้องการเปลี่ยนสีนั่นเองนะคะ จากนั้นก็ไปที่รูปแบบค่ะ นี่ค่ะ เติมสีรูปร่างเลยค่ะ เครื่องมือการเปลี่ยนสีเหมือนเดิม เปลี่ยนเป็นสีแดง ต่อไปคลิกที่แท่งสีส้มนะคะ เปลี่ยนเป็นสีส้ม สีเขียวเหมือนเดิมคุณครูเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะคะ สีม่วงคลิกที่ม่วงนะคะ เปลี่ยนมาเป็นสีม่วง สีชมพูสีชมพูไม่มีทำยังไงคะ สีเพิ่มเติมค่ะตัวนี้ สีชมพู และสีฟ้า เรียบร้อยค่ะ ทบทวนการสร้างแผนภูมิ แนวตั้งเรียกว่าคอลัมน์ แนวนอนเรียกว่าโร ช่องเรียกว่าเซลล์ สัญลักษณ์เวลาเลือกคอลัมน์ สัญลักษณ์เวลาเลือกโร สัญลักษณ์เวลาเลือกช่อง เครื่องมือแผนภูมิ เครื่องมือเพิ่มองค์ประกอบแผนภูมิ เครื่องมือแก้ไขข้อมูล เครื่องมือชื่อแกนแนวนอน เครื่องมือชื่อแกนแนวตั้ง